สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเอนาค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเอลซ่าค่ะ
ว้าวไม่ใช่นี่นา
ไม่ใช่นี่นะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเมจิค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเจ้ค่ะ
เรามาจากคอมพิวเตอร์แองเจิลนะคะ
เจ้เจ้นะคะ
อ้าวซันนี่หายไปไหนเดี๋ยวโทรหาซันนี่ก่อนนะ ตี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  ฮัลโหลซันนี่ทำไมวันนี้ฉันไม่มา อ๋อไปเที่ยวเกากงเหรองั้นไว้คราวหน้ามาเจอกันนะบ๊ายบายติด เฮเฮนี่นะคะวันนี้อ่ะ น้องซันนี่นะคะเขาไม่ได้มาไปเที่ยวเกากงที่มาจากไต้หวันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้ว แล้ววันนี้เรามาจากเดอะ
นี่มาจาก
วันนี้อ่ะเราอ่ะเพิ่งกลับจากเดอะมอลล์นะคะอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ
มาคะ แล้วค่ะ
แล้ว
แล้ว
เราจะบอกก่อนนะคะว่าของเล่นมีอะไรบ้าง
บอกนะคะว่า
มีตู้ เอ ทีเอ็ม
เอ ที เอ็ม
ที่ทำขนมปังให้เป็นลวดลายเป็นพวกแบบนี้ค่ะ แล้วก็สองนี้จะเป็นแป้งข้าวโพดนะคะนี้มีแม่พิมพ์ด้วยค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเครื่องทำป๊อปคอร์นนะคะ
ใช่ค่ะ
และ และส่วนวันนี้นะคะ
และ ตรงนี้ค่ะ อัน
จะเป็นแบบว่าเออ คือมันเวลามันปั๊มไลกิ้งแล้วมันจะกลายเป็นลวดลายค่ะ เห็นไหมคะ
อันนี้คือตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ก็ใส่บาทได้นะคะ ใส่บาทตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ไว้เรามาฝาก
ใส่เหรียญได้ด้วยนะคะ
ไว้เรามาฝากกันกันค่ะ
โอเคนะคะแล้วเราอันนี้ เปิดเครื่องนี้ปิดเครื่องนะเออไม่ใช่ค่ะ อันนี้หยุดเครื่องนี้ อันนี้ เปิด อันนี้เปิดเครื่องนะคะ
อ๋อไม่ใช่นะคะพอดีขอโทษทีค่ะมีผิดพลาดนิดนิดนึงก็คือก็คือว่าตรงนี้ปุ่มปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มปุ่มตรงที่อยู่ข้างๆตรง ตรงนี้ค่ะปุ่มหมายถึงปุ่มนี้นะคะก็คือเวลาเราเราจะ เจมี่ เวลาเราจะถอนนะคะอันนี้เวลาเราจะโอนนะคะอันนี้คือคือเมื่อเรากดสองปุ่มนี้เสร็จแล้วจะโอนหรือจะถอนแล้วก็กดโอเคนะคะแล้วตอนนี้ให้เรากดแล้วก็ใส่เงินลงไปนะคะ อันนี้ก็คือให้กดก็ใส่บัตรลงไป ไปนะคะแล้วเดี๋ยว พอเราโอนอ่ะเดี๋ยวมันจะมีเงินออกมาแล้วให้เราแกะออกมาค่ะตรงนี้มันจะมีโทรศัพท์ด้วยนะ นะคะ เมื่อกี้ น้องเมจิเห็น เห็นนะคะ ค่ะเขาเขามีบอกอยู่นะคะ และอันนี้นะคะจะเป็นแป้งข้าวข้าว ข้าวโพดนะคะจับแล้วจะไม่ติดมือค่ะ ค่ะแล้วนี่นะคะมีแม่พิมพ์มันก็จะ เสร็จแล้วมันก็จะเด้งออกมาเลยค่ะและเนี่ยเครื่องทำป๊อปคอร์นนะคะ เครื่องทำป๊อปคอร์นนะคะ
เอานะคะ
แล้วนี่นี่เป็นไอศครีมค่ะ
แล้วนี่ ครีมค่ะ
อันนี้
แล้วอันนี้เป็นโดนัทค่ะ
นะ ไม่ใช่ค่ะเป็นขนมนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นขนมนะคะไว้เรามากินขนมด้วยกันนะคะวันนี้คุณมิเตอร์แองเจิลขอลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
นี่ นะคะ ค่ะ